เรามาเริ่มกันที่ฟิล์มใสกันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้เราทำความสะอาดหน้าจอค่ะ แล้วก็เก็บฝุ่นให้เรียบร้อยนะคะ โดยการใช้สกอตเทปค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีวิธีติดให้ดู 2 แบบเลยนะคะ เพราะว่าฟิล์ม 1 แผ่นเนี่ยมีให้ 6 ชิ้น และจะมีอยู่ 2 แผ่นที่เป็นแผ่นกลางเราสามารถ พับครึ่งแล้วก็รีดฟิล์มได้เลย วิธีนี้จะง่ายค่ะ เพียงแค่เราเล็งให้ตรงกับขนาดหน้าจอของ Apple Watch ของเรานะคะ พอเล็งตรงเสร็จแล้วให้เราพับครึ่งนึงได้เลยค่ะ เขาจะมีข้อต่อฟิล์มนะ ฟิล์มเนี่ยจะมีอยู่ 3 ชั้นก็คือชั้นล่างสุดคือตัวรองฟิล์มจริง ชั้นที่ 2 ชั้นกลางคือฟิล์มจริง และชั้นที่ 3 ก็คือ ตัวที่ปิดทับฟิล์มจริงเอาไว้นะคะ พอเรารีดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราแกะแผ่นบนออกค่ะ เราก็จะเจอเนื้อฟิล์มจริงนะ และ ให้เรารีดมุมได้เลยค่ะ และอีก 4 แผ่นที่เหลือนะคะ จะเป็นแบบไม่มีรอยพับกลางแล้ว ตัวนี้อาจจะติดยากนิดนึงนะคะ ทริคของทางร้านของเราก็คือให้เอาสกอตเทปเนี่ยแปะบนฟิล์มอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆลอกแผ่นล่างสุดออกค่ะ ลอกอย่างเบามือนะคะ สังเกตด้วยว่าเฮ้ยฟิล์มจริงหลุดออกมาด้วยไหมนะคะ เพราะว่าย้ำกันอีกครั้งว่าฟิล์มตัวนี้มี 3 ชั้นนะคะ ชั้นล่างสุดคือแผ่นรองฟิล์มจริง ชั้นกลางคือฟิล์มแท้นะคะ ฟิล์มจริง และชั้นบนสุดเป็นตัวที่ปิดทับฟิล์มจริงไว้อีกที
แต่เต็มและนี่ก็คือการติดฟิล์ม Hydrogel บน Apple Watch เป็นแบบใสนะคะ เรามาดูข้อดีข้อเสียของแบบใสนี้กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่ภัคติดเป็นแบบใสแล้วก็เต็มรอบขอบเลยนะคะ หลายหลายท่านสมมติว่าซื้อไปติดเองเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยขอบมันกระเด้งหรืออะไรนะคะ ให้เราเนี่ยค่อยๆแบบรีดมุมรีดขอบนะคะ หรือว่าเอานิ้วกดค้างไว้สักนาทีนึงนะคะ เดี๋ยวพอเขาเซ็ตแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่เลย แล้วก็ข้อควรระวังในการ ติดฟิล์ม Hydrogel นะ ถ้าสมมติคุณเปลือยๆอย่างนี้เลยนะ ก็เวลาที่ติดใหม่ๆวันแรกเนี่ยก็อย่าเพิ่งเอามือล้วงกระเป๋ามากนักนะคะ เพราะว่าบางทีมันเกิดการเสียดสีแล้วฟิล์มอาจจะหลุดออกมาได้ง่ายค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าติดแบบเต็มเลย พี่ภัคก็แนะนำว่าไม่ต้องใส่กรอบหรืออะไรของเขานะคะ เพราะว่าถ้าใส่กรอบเนี่ยแล้วถ้าเลือกเป็นแบบตรงไซส์ของเขาเลยเนี่ยเคสมันชอบดันฟิล์มนะคะ เดี๋ยวพี่ภัคจะลองใส่เคสให้ดูว่ามันดันยังไงนะโอ้โหอะไรเนี่ยแน่นมากเลย ฝุ่นใช่ไหม โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวพี่ภัคจะให้ดูนะคะว่าเนี่ยเวลาที่อันเนี้ยพี่ภัคตั้งใจทำให้มันดันออกมาให้เห็นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยบางทีถ้าเราติดดีเล็งตรง แล้วก็ใส่เคสที่หนาประมาณนี้ บางครั้งเขาก็ไม่ดันบางครั้งเขาก็ดันแต่เวลาดันเนี่ยเขาจะดันประมาณเนี่ยแบบเนี้ยมันจะดันอย่างเงี้ยค่ะเคสมันจะดันฟิล์มออกมานะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราติดฟิล์มเป็น Hydrogel ของ Apple Watch ถ้าใส่เคสให้แจ้งร้านค้าก่อนนะคะ หรือถ้ามาที่ร้านเนี่ยพี่จะถามก่อนเลยว่าใส่เคสอะไรไหมหรือว่ามีอนาคตเนี่ยมี plan จะใส่เคสไหมถ้ามีเราจะตัดให้เป็นแบบลดไซส์ลงมาให้อีกหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันเคสดันฟิล์มนะ แล้วมาอีกแบบหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยชอบใส่มากๆเลย นั่นก็คือเป็นเคสที่มีกระจกอยู่ด้านหน้านะคะ พี่ภัคนะไม่ค่อยแนะนำนะคะ ว่าถ้าคุณใส่เคสที่มีกระจกอยู่ด้านหน้าเนี่ยถ้าติดฟิล์มใสแล้วเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ เพราะว่าเคสน่ะมักจะดูดกับฟิล์มนะคะ มันจะเป็นคราบน้ำนะคะ ถึงแม้ว่าไปครั้งแรกๆไม่ดูดแต่ 2-3 วันดูดแน่นอนมันจะขึ้นคราบน้ำนะคะ ไม่สวยงามค่ะ ถ้าคุณใส่เคสที่มีกระจกอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ พี่ภัคไม่ค่อยแนะนำเป็น Hydrogel แบบใสนะ พี่ภัคจะแนะนำเป็น Hydrogel แบบด้านจะดีกว่าค่ะแดมและนี่ก็คือ Hydrogel แบบด้านนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราตัดออกมาสำหรับเผื่อใส่เคสด้วยนิดนึง ตัวนี้เดี๋ยวเรามาใส่เคสกันให้ดูนะคะว่าเขาจะไม่ดันยังไง ใส่เคสแบบนี้นะ ตัวนี้เคสต้องระวังแม้ว่าเราจะเลือกแบบเผื่อใส่เคสแล้วก็ตาม แต่ส่วนมากเนี่ย 80% นะคะของการเคสดันฟิล์มเนี่ยมาจากตอนใส่ค่ะ ถ้าตอนใส่เนี่ยไปเผลอทำขอบเคส กระทุ้งกระแทกนะ เคสดันฟิล์มกระจายเลยนะคะ นี่ ตัวนี้พอใส่เคสออกมาแล้วจะพอดีเลยค่ะ จะไม่มีขอบไม่มีรอยไม่ดันนะคะ แนะนำถ้าคนใส่เคสแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แล้วเคสแบบนี้ล่ะใส่ได้ไหมเคสแบบนี้ก็ใส่ได้ค่ะ เพราะว่าฟิล์มด้านเนี่ยมักจะไม่ดูดกับอะไรใสๆนะคะ ใส่แล้วก็โอเคได้อยู่ได้เลย ถ้าใครต้องการปกป้อง 2 ชั้น protect อย่างดี ตัวนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ จะไม่มีคราบน้ำมากวนใจ แต่ว่าจอแสดงผลแบบด้านก็อาจจะมัวนิดนึง แต่โดยส่วนมากแล้วนะคะเนี่ยสำหรับ Smart Watch Apple Watch เนี่ย เรื่องการมองเห็นไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะเอานี้เอาเป็นความชอบแล้วกันว่าแต่ละคนชอบยังไง ก็เป็นว่าถ้าใครสนใจลองมาหาพี่ภัคได้ค่ะ และพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไร หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ พี่ภัคฟิล์มกูรู้